สวัสดีทุกคนนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้านะคะ ช่องของเราให้ให้เล่าเรื่องเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เป็นโชคชะตาของคุณนะคะ แต่เน้นความสนุกก่อนเด้อค่ะเด้อ ถ้าอยากให้ตรงโชคชะตาของคุณทักมาดูเป็นการส่วนโตนะคะ และอาจจะใส่สำเนียงสแรงบ้างนะคะบ่ตรงเป๊ะปังอลังการนะคะ สำเนียงบ่ค่อยบ่ค่อยตรงและถูกต้องปานใดก็กลับขอประทานอภัยนะคะ แต่ถ้าอยากให้สำเนียงถูกต้องทักมาดูเป็นการส่วนตัวกับผู้อ่านได้นะคะ ก่อนให้ไพ่เล่าเรื่องเรามีสิ่งนำเสนอนะคะกำไรพญานาคปลุกเสกแล้วแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นหินไหมทองด้านท้ายดึงดูดโภคทรัพย์ต่างๆค่ะนะ และส่วนอันนี้นะหินพระธาตุนะคะ มีสรรพคุณเก้าอย่างค่ะนะคะ ดึงดูดโภคทรัพย์ต่างๆ มีสรรพคุณเก้าอย่างเป็นหินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหล่งที่มาเขาสามร้อยยอดใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะนะคะ วันนี้เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อนะจ๊ะ เขารู้สึกผิดบ้างไหม ที่เขาทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ ความ สับสนและลังเลนะคะ เอา energy ของคุณก่อนแล้วกัน ขอให้ไพ่ออกมาตรงกับผู้คนนะ ที่ทำให้คุณสับสนนะคะ ลังเล ขอดู energy หน่อยจ้า คุณเป็นยังไง โอ้โห The Justice คุณเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรต้องต้องจับต้องได้ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่โกหก ชอบอะไรที่มันชัดเจน เป็นคนที่ตรงไปตรงมารักความยุติธรรม ไม่ชอบทำอะไรที่มันคลุมเครือนะคะ และตัวคุณเป็นคนที่หาอะไรที่ถูกใจยาก และเป็นคนช่างเลือกนะคะ Justice ทำงานกับ เป็นทนายความได้เนาะ ทำอะไรที่ เป็นข้าราชการได้นะ เป็นผู้นำได้จ้านะคะ ได้ทุกสายงานละวาสันเด้อ แต่ตัวคุณเองตัวตนของคุณเองเป็นคนที่นะคะเฮ็ดอีหยังมีความชัดเจนไม่ชอบอะไรลับลมคมในวาสันประมาณนั้นอ่ะขอดู energy ของคุณอีกนะคะ เป็นยังไง โอ้โห The Lover คุณอยากได้รักที่ดี คุณอยากได้รักที่ชัดเจน เมื่อไหร่จะชัดเจนฉันสักที Lover หรือคิดถึงคุณ คุณอาจจะคิดถึงเขาก็เป็นไปได้ อยากให้เขามามั่น อยากให้เขามามั่นหมาย อยากให้เขามาแต่งคุณก็เป็นไปได้ คุณรอคนรักของคุณมามั่นหมายใช่ไหม ถ้าใครรออยู่นะคะ อ่า ขอบอกรอได้มีโอกาสนะคะ Lover มีโอกาสชัดเจนนะจ๊ะ เพราะว่าไพ่ใบแรก Justice นะคะ คุณนะราศีตุลนะคะ Lover ราศีนะคะ ไพ่บ่งบอกนะคะ Lover ราศีนะคะ มิถุน ไม่ใช่มิถุนตุลกลุ่มดาวราศีมิถุนนะคะ ไพ่บ่งบอกของการที่เขาเป็นคนที่ช่างอารมณ์อ่อนไหวเคลิบเคลิ้มมากนะคะ เคลิบเคลิ้มกับความรักและเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันชัดเจนเนาะไพ่บ่งบอกความรักที่ดีความรักที่ถูกต้องความรักที่ใช่นะจ๊ะตัวคุณเองนะอ่ะขอดูออกขอดูอีกนะคะเป็นจังได ตัวคุณเป็นยังไงโอ้โหไพ่ใบนี้ Eight of Wands นะคะไพ่บ่งบอกถึงการจะได้กะคุณอยากได้ความ commitment ที่มันเป็นทิศทางที่ดีขึ้นคุณอยากได้ commitment ที่มันถูกต้องคุณอยากได้รับข่าวสารที่ดีคุณอยากได้รับข่าวสารที่มันไม่ขมุกขมัวเนาะนะคะเพราะว่าหัวข้อของเราอยากได้ คนที่ไม่ทำให้คุณลังเลอ่ะคุณเลยอยากได้อะไรที่มันชัดเจนนะคะเห็นไหมแปดไม้นะคะเออแปดไม้ Eight of Wands กรกฎเออกรเออพฤษภกันมังกรธาตุไฟนะคะบ่งบอกถึงความข่าวหรือทำงานเกี่ยวกับสายโซเชียลได้นะคะอากาศต่าง ที่ต้องใช้เกี่ยวกับอากาศนะคะได้หมดนะสื่อโซเชียลได้หมดจ้าข่าวดีกำลังจะมีเข้ามานะจ๊ะขอแสดงความยินดีเด้อนะคะอ่ะขอดู energy ของเจ้าอีกใบต่อไปนะอยากได้ข่าวดีนะคะจะเป็นจังได โอ้โห Five of Swords เป็นคนที่ หัวรั้นพอสมควรเด้อเจ้าเด้อนะคะไพ่บ่งบอกตัวเจ้าเองก็เป็นคนที่มีความชัดเจนในชีวิตถ้าไม่ชัดเจนฉันไฟ <laughs> เป็นคนใจร้อนนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ไฟในทุกเรื่องเป็นคนที่เอาแต่ใจนิดหนึ่งนะคะต้องบอกว่านิดหนึ่งนะเป็นคนที่ชัดเจนเอาแต่ใจนะคะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับขาลุยได้หมดนะใช้แรงดีแต่ใช้สติปัญญาไม่ work นะคะแต่ยังดีคุณก็ยังมี The Justice นะคะไพ่มิถุนตุลกุมธาตุลมเด้อค่ะเด้ออ่ะขอดู energy ของคุณใบสุดท้ายนะจ๊ะ หกเหรียญนะคะคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะเป็นคนที่อยากได้รักที่ ที่ ได้ได้รัก รับคนที่ใช่คนที่ถูกต้องคนที่คู่ควรแล้วคุณเป็นคนใจบุญชอบทำบุญสุนทานจ้าขอแสดงความยินดีนะจ๊ะบ่งบอกถึงคุณคุณจะได้รักที่ดีแน่นอนนะหกเหรียญนะคะบอกว่าการกลับมาของโอกาสของใครก็เป็นไปได้การกลับมาของคนที่คุณรอก็เป็นไปได้นะคะขออีกหนึ่งใบแล้วกัน energy ของคุณเนาะนะคะอ่ะ ไพ่บ่งบอกอะไรโอ้โหเกิดอะไรขึ้น The Tower เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันอะไรเอ่ยนะขอขยายอีกหนึ่งใบแล้วกันมิธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมธาตุลมนะอ่ะขออีกหนึ่งใบนี่ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรได้หมดเลยมีทุกธาตุเลยธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินนะคะอ่ะขอดู energy ของคุณขยายไพ่ใบสุดท้าย The Tower เกิดอะไรขึ้นนะคะ อันนี้คืออะไร Queen of Wands โอ้โหคุณเป็นคนที่ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเป็นคนเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ มีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานขยับขยายเป็นธุรกิจการงานที่ดีเรื่องงอกเงยเป็นทิศทางที่ดีขึ้นสวยหล่อเลือกได้ดูดีมีเสน่ห์นะคะมีการเงินมั่งคั่งมากขึ้นชีวิตดีขึ้นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะทำงานเป็นธุรกิจของตัวเองหรือทำถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับพนักงานบริษัทคุณก็เป็นหัวหน้าไม่ได้เป็นพนักงานต๊อกต่อยแน่นอนเด้อค่ะเด้อนะคะเป็นคนที่เฮ็ดงานในสื่อที่คุณ อยู่ถ้าเป็นลูกน้องก็เป็นคนที่เป็นผู้นำเขาอะประมาณนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะได้นะคะรอการเปลี่ยนแปลงธุรกิจงอกเงยถ้าคุณรอธุรกิจงอกเงยคุณได้แน่นอนถ้ารอการติดต่อสื่อสารข่าวสารคุณมีโอกาสนะคะ จากใครคนใดคนหนึ่งวาสันนะคะอ่ะขอดู energy ของคนคนที่ รู้สึกผิดบ้างไหมที่ทำให้คุณรอนะคะหรือทำให้คุณอยู่ในการในความสับสน ในเรื่องความรักนะคะขอดู energy ของเขาหน่อย โอ้โห the world เป็นคนต่างชาติแน่นอนเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาเป็นไปได้คนเกิดวันเสาร์ได้นะจ๊ะบองบอกเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ฉลาดมากนะคะเป็นคนที่ดวงดีนะคะเป็นคนที่มีหลักทรัพย์เป็นคนที่การเงินก็ดีนะคะชีวิตปังทำงานเกี่ยวกับต่างชาติได้หมดนะแล้วก็เป็นคนที่ใช้คำพูดเก่งนะคะสื่อสารสื่อโซเชียลได้หมดนะจ๊ะโอ้ปังเขาเขาหัวหัวดีอ่ะเขาเป็นคนที่ถ้าถามว่า justice เป็นคนที่ชัดเจนแต่แต่ แต่ไพ่ The World ไม่ใช่เป็นคนที่ ลู่ตามลมนะไม่ไม่ใช่แบบ ซีเรียสจนเกินไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่ดีนะเป็นคนที่มีอุดมการณ์อุดมการณ์แต่ไม่ไม่เป๊ะเหมือนกับ Justice นะคะนะอ่ะขอดูหน่อยนะคะขอดู energy ของเขาอีกโอ้โหเก้าเหรียญ เป็นคนที่มีตังค์เป็นคนที่รวยหนุ่มโสดเจ้าชู้เป็นไปได้นะเพราะว่า อ่าเป็นคนที่เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยโฟกัสแต่เรื่องการทำมาหากิน บ่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักแต่คุณเป็นคนที่โฟกัสเรื่องความรักแต่ตัวเขาเองไม่โฟกัสเรื่องความรักว่าสั้นนะคะก็เลย energy มันก็เลยตรงกันเห็นปะเจ้าโฟกัสอ่าเจ้าเป็นคนที่อยากได้ความรัก แต่ตัวเขาโฟกัสเรื่องการเงินธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะขอดู energy อีกของเขานะคะใบที่สาม สี่เหรียญห้าเหรียญตอนนี้มีความรู้สึกนะคะห้าเหรียญขาดแคลนเรื่องความรักไหมหรือคุณไม่สนใจ หรือนะคะอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือขาดแคลนเรื่องการเงินเพราะเขาน่าจะประสบเรื่องการเงินไหมถ้าการเงินไม่มีปัญหาก็น่าจะมีปัญหาเรื่องความรักจบพังหรือว่ามีความรู้สึกว่าเสียใจทำให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่รอนานหรือว่าไม่ชัดเจนก็เป็นไปได้นะคะเนี่ยคือการขาดแคลนห้าเหรียญทั้งที่เขามีเก้าเหรียญนะคะแต่ขยายต่อมาเป็นห้าเหรียญคือน่าจะขาดขาดอะไรคะขาดเรื่องความรู้สึกขาดขาดเรื่องความหักบอกวาสันเอามาดูขยายนะห้าเหรียญคืออะไรนะจ๊ะห้าเหรียญคืออย่างนะคะโอ้โห Eight of Swords ไพ่บ่งบอกถึงการนะคะที่ทำอะไรด้วย ตัวเองหาคนช่วยยากเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ ประสบผลสำเร็จด้วยตัวเองนะคะแต่ เป็นคนที่ทำอะไรประสบผลสำเร็จด้วยตัวของเขาเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีญาติพี่น้องช่วยไม่มีใครช่วยช่วยตัวเองเท่านั้นนะคะหรืออยากจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครเพราะหนึ่งหนึ่งดาบคือการเริ่มต้นนะคะ Eight of Swords การเริ่มต้นใหม่การขอโอกาสการมาเริ่มต้นใหม่กับใครคนใดคนหนึ่งก็เป็นไปได้หรือถ้าคุณจบกันไปทะเลาะกันไปที่ทำให้คุณรอกันนานรอนานแล้วคุณ หายไปจากชีวิตหรือพังก็เป็นไปได้นะคะไพ่ใบนี้นะคะ คุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆเขาเลยอยากได้โอกาสกลับมานะธาตุลมมิถุนตุลกุมเด้อค่ะเด้อนะคะถามว่าสำนึกผิดไหมสำนึกผิดค่ะนะอยากได้โอกาสอยากขอโอกาสอยากการกลับมาน่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าเป็นคนที่ให้คุณรอนานเพราะว่าไปโฟกัสเรื่องการเงิน เลยขาดแคลนเรื่องความรักเลยอยากได้โอกาสนะคะอ่ะขอดูอีก energy เป็นยังไงอีก จริงๆด้วยนะคะตัวเขาเองน่าจะเคยเดินออกจากความสัมพันธ์คุณไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดหรือจะไปโฟกัสเรื่องการงานหรือไปโฟกัสเรื่องการเงินอะไรก็ช่างเขาเถอะนะคะตัวเขาถามว่ารู้สึกผิดไหมรู้สึกผิดค่ะนะอาจจะเป็นเพราะว่า อยู่คนละที่คนละตะคนคนละมุมมุมโลกก็เป็นไปได้นะคะอยู่คนละจังต่างจังหวัดหรือคนละจังหวัดก็เป็นไปได้ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เขาเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์หรือต้องแยกห่างออกจากคนละที่หรือว่าอยู่คนละต่างจังหวัดคนละต่างประเทศก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อก็เลยเกิดการขอโอกาสกลับมาได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะคะการติดต่อสื่อสารมันก็ลำบากขอโอกาสจากคุณถ้าเขาเป็นคนเคยเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะน่าจะเป็นไปได้เขาเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์ก็เลยเกิดการจบหรือหรือว่าเจ้าสิจบเขาก็แล้วแต่เจ้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ส่วนตัวเขาเองนะคะก็เสียดายเห็นบ่ เกิดการขาดแคลนนะคะอ่ะขอดู energy ของเขาอีกหนึ่งใบ โอ้โหขอบอกได้กลับมา ได้กลับมาขอโอกาสกันอีกแน่นอนค่ะ Eight of Cups เขาอยากจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณมากเลยนะคะ Eight of Cups Eight of Wands เอ้ย Eight of Swords มาคู่กันอยากกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งมากเลยต้องบอกแบบนี้เด้อค่ะเด้อธาตุลมมิถุนตุลกุมกรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำมาทุกธาตุนะคะไม่ต้องเว้าหลายเจ็บคอนะคะเพราะว่าไพ่มันบ่งบอกมาทุกธาตุมีอย่างบ่มานี่ธาตุน้ำธาตุไฟยกเว้นยกเว้นธาตุไฟบ่มา ของเขาธาตุไฟบ่มามาแต่ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมคนเกิดวันเสาร์นะคะกรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะบ่มาแต่ธาตุไฟของคุณ เน้นหนักธาตุไฟนะเน้นหนักธาตุไฟแล้วก็ตบท้ายด้วยธาตุไฟนะขอดูของเขาอีกหนึ่งใบนะคะเขาจะทำยังไงอีกเขาขอโอกาสจะกล้า take action บอ โอ้โห The Lover คุณเขารักคุณน่ะ เขารักคุณมากเห็นไหมอยากจะมีสิบแปดบวกโอ้โห เดี๋ยวอาจารย์เขาปิด <laughs> อยู่ใส่แล้วนะปิดอาจารย์ เดี๋ยวขอปิดก่อนเดี๋ยวขอปิดก่อน อ่ะ สิบแปดบวกกับคุณนะคะอยากจะขอโอกาสอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากมีสิบแปดบวกกับคุณแบบแรงกล้า <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องบอกว่านะจ๊ะไพ่บ่งบอกถึงการขอโอกาสกลับมาเขารักคุณน่ะอ่ะคุณจะให้โอกาสเขาไหมขออีกหนึ่งใบนะคะคุณจะให้โอกาสเขาบอนะคะอ่ะขอดูนะคุณจะให้โอกาสเขาไหมไพ่บ่งบอก แต่ทำแพลน เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนคุณให้โอกาสนะ แต่ต้องมาดีนะคะถ้ามาบ่ดีคุณก็บ่เอาค่ะไพ่บ่งบอก คุณรอดูคุณรอให้โอกาสนะคะ แต่มาต้องดีค่ะ ถ้ามาไม่ดีนะคะ คุณจะไม่เปิดโอกาสให้เข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะคุณไม่ใช่คนเดิมแล้วนะจ๊ะ ชีวิตของคุณตอนนี้นะคะ ชีวิตของคุณอยู่ในจุดที่ดีขึ้นแล้ว คุณคงบ่เอาอย่างกลับไปตกโลกนรกอีกแน่นอน แต่กลับมาครั้งนี้เขาจะดีขึ้นนะอ่ะขอดีขึ้นเบอร์ไหน ขออีกหนึ่งใบแล้วกัน ยุดบ่ได้นะ ขออีกหนึ่งใบ อันนี้คือห้าสิบดาบ เขาเคยเดี้ยงนะ เดี้ยงมากนะคะ เดี้ยงกับการที่ไม่มีคุณหรือว่าทุกข์กับการที่จบกับคุณไปทุกข์ชีวิตของเขาหลังหลังจากจบกับคุณไปชีวิตของคุณเขาลำบากนะ เกิดเผชิญปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ มากมายอะผลสรุปสุดท้ายใบสุดท้ายของอ่าสำรับนี้แล้วกันนะ เป็นยังไงอ่าบ่งบอก โอ้โหอ่า Two of Cup ต้องบอกว่านะ เขาสรุปสุดท้าย เขาจะเลือกคุณ คุณเป็นคู่รักของเขา เห็นไหม ของเขา Eight of Cup Eight of Swords แล้วแถมมาไพ่ใบสรุปสุดท้าย Two of Cup คุณเป็นคู่รักกัน แล้วว่าก็ขึ้นฝั่งเขา เขาจะทำทุกอย่าง จากที่เลิกกับคุณไปเขาเดี้ยงค่ะ สารพัดเดี้ยงนะ จากที่เดินจากคุณไปนะคะ จะด้วยเหตุผลใดหรือเขาไปล่องคบกับผู้ใดกันแล้ว แต่อันนี้บ่รู้กับเขานะคะ แต่ว่าไพ่บ่งบอกถึงการกลับมา ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณสิให้โอกาสบอลแล้วแต่เด้อนะคะ กลับมางวดนี้นะคะ จะได้แต่งบอเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ อีกสำรับหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะสิได้แต่งบอไพ่สำรับนี่สิว่าจังใดนะคะ แต่งบ่แต่งจังใดก็บอกกันเด้อนะคะอ่ะขอดูหน่อย เขารู้สึกผิดค่ะนะคะ และเขาก็เจ็บจากการที่เขาทิ้งคุณไปด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บนะ เจ็บคือกันค่ะ เจ็บ เจ็บแล้วเจ็บอีก เจ็บกระดองใจนะ สิบดาบผุนวาสันอ่ะขอดู energy ของเขานะคะอ่ะจะได้เจ้ากับเขาจะได้แต่งกันบอ Find Find and Career ดูแลเยียวยาตัวเองก่อนนะ เขาบอกประมาณนั้นนะ ก่อนที่จะมาได้มาอยู่ด้วยกันมันต้อง Find and Career ก่อนนั่นแหละถูกต้องแล้วนะจ๊ะ เอาขอดู energy อีกนะคืออะไร Calling you your soulmate นะคะ คุณต่างคนต่างที่เป็น soulmate ซึ่งกันและกันนั่นแหละ Calling your soulmate ให้ให้ให้ energy ของคุณดึงดูด soulmate ของคุณมาว่าสันนะคะอ่ะขอดูอีกหนึ่งใบนะจ๊ะ เป็นยังไง Children นะคะอ่าถ้าคุณเคยมีลูกด้วยกันนะคะ ก็ใช้ลูกช่วยในการมาสมานแผลใจอ่ะอีกหนึ่งใบหนึ่งใบสุดท้าย อืม อันนี้คืออย่าง Keep an open mind เขาบอกว่าจังสัน Keep an open mind และลองเรียนรู้กันดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะ เพราะฉะนั้นนะแล้วแต่คุณเด้อการกลับมาของเขาเขาอยากจะขอโอกาส แต่คุณใช้โอกาสบออันนี้แล้วแต่นะ ผู้อ่านอ่านตามไพ่เด้อค่ะเด้อแต่มีโอกาสให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสการขอการกลับมา ส่วนคุณสิให้โอกาสบออีกแล้วแต่นะคะ อันนี้แล้วแต่เด้อเพราะว่าไพ่มันขึ้น เปิดโอกาสดูนะคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าคุณคิดว่าให้อภัยได้นะจ๊ะ ลองเปิดดูแต่ถ้าคุณบอกว่าอีหยังก็แล้วแต่บ่ให้อภัยแล้วก็ go go on นะคะไพ่บ่บอก open mind นะคะ หรือว่า รักตัวเองนั่นแหละให้เป็นแล้วกันนะคะ ความรักมันไม่มีผิดมีถูกค่ะ เพียงแค่ว่าเคมีมันตรงกันบอวาสันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแค่นี้ล่ะบ่ต้องเว้าหลายเด้อค่ะเด้อถ้าหากผู้ใดตกใจกับการอ่านข้ออ่านอ่านไพ่ของแม่หมอแปลกๆบ่คือชาวบ้านชาวซองเขา <laughs> ขอประทานอภัยเด้อบางทีแม่หมอก็ยังหัวเราะเจ้าของบ่แม่นแต่เจ้าฟังดอกค่ะข่อยก็หัวเราะเจ้าของคือกันนั่นล่ะมันเว้าไปได้จังใดก็ยังว่าก็ยังว่าเจ้าของเว้าไปได้จังใดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดอ่าให้เป็นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านนะคะ แต่คนที่อยู่โดนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณหลายๆนะก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเหตุอย่างกับประสบผลสำเร็จรุ่งเรืองในสิ่งที่ปรารถนานะคะโชคดีค่ะบ๊ายบายค่ะ